สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr กับเกม THESPIKE Volleyball Story นะครับ ก็ เมื่อวานผมก็นั่งเล่นนะครับผม ด่าน 19 นะครับ เป็นด่านที่บางคนบอกไม่มี บางคนบอกมี แต่ผมมีนะครับผม แล้วก็มันก็เป็นจริงนะครับ มันไม่ใช่โดนปั่นหรือแต่อย่างใด ผมก็เล่นให้ดูนะครับว่ามันไม่ผ่านนะฮะแต่ว่าผมก็ไปนั่งเล่นเมื่อวานนี้ก็เลยผ่าน ก็เลยจะมาบอกเทคนิคนะครับผม ซึ่งมันไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะครับ แค่จะให้ดูเฉยๆว่าผ่านยังไง <laughs> แล้วจะทำคลิปนี้มาทำไมวะเนี่ย ผมมีข่าวร้ายกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมตอนนี้เลยนะครับว่าผมเผลอลบคลิปที่ผมผ่านด่าน 19 ไป หมดเลยนะครับ ก็เลยต้องเล่นใหม่ งั้นก็จะเล่นให้ผ่านอีกรอบนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก เพราะตอนที่ผมเล่นผ่านเนี่ย ดวงล้วนๆนะครับผม แล้วผมรับลูกเสิร์ฟไม่ได้อีกต่างหาก มันเคยรับลูกได้บ้างบอกว่าชีวิตเนี่ย เซิร์ฟ โอเคได้แต้ม เปลี่ยนตัวฮะ ผมเอาตัว One Point Blocker มาช่วยนะครับผม ผมมั่นใจว่าตัวเซตเราจะเสิร์ฟไม่พลาดแน่นอนนะครับ แล้วก็จะได้แต้ม โอเค ไม่พลาดก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ย ปุ๊บปุ๊บ นี่ไง นี่ไง นะครับ One Point Blocker เรานะครับ ขอแค่พี่แกะกระโดด ก็ได้แต้มนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการชนะก็คือท่านผู้ชมสุ่มตัวไหนก็ได้ ไอตัว Wing Spiker หรือตัว One Point Blocker ก็ได้ เอาให้ตัวมันสูงอะนะครับผม แล้วก็ up jump เยอะๆนะ มันจะบล็อกง่ายมากนะครับผม ผมไม่รู้ว่าตัว Wing Spiker กับตัว One Point Block มันเหมือนกันไหมนะ เวลามันบล็อกเนี่ย นะครับ แต่ว่า วิธีที่ผมใช้ผ่านก็คือจะใช้ตัว One Point Blocker อย่าเสิร์ฟออก กำลังตึงอยู่ กูกำลังตกใจ ขอร้องละอย่าเสิร์ฟ กูขอร้องละอย่าเสิร์ฟออก เอ้ยไอ้เหี้ยละโอ้โห โคตรบ้า ได้แต้มมา8แต้มแล้วครับผมตอนนี้ 8-0 แล้วนะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่า 8-0 เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะนำแล้วชนะนะ โอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะตีตื้นมาโอ้สูงสุดๆนะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะใช้แค่ตาเดียวนั่นแหละครับผมคิดว่าไม่น่าจะใช้แค่ตาเดียวในการเล่นนะฮะ ตานี้อาจจะแพ้ก็เป็นได้เดี๋ยวดูนะ รับลูกครับผม เฮ้ย รับลูก รับให้ นะครับ ทัชบอลสวย ไอสัตว์ <laughs> คำนวณผิดพลาดนะผม เว้ย บ้าแหละ ทำไงดีท่านผู้ชม โล่มันตันแบบ โล่มันทองได้ไงทั้งที่โล่มันหมดแล้วนะ อะไรวะเนี่ย กูเหนื่อยแล้วนะ สัตว์ สักทีไอ้เหี้ยมึงทำแต้มเหอะไอ้สัตว์ขนาดเนี้ย โอ้โห ดีรับได้ อะไรวะน่ะ ได้แต้มเฉย โอเค ขาดอีก5แต้มมาชนะแล้ว โอเค ทัชบอลเนี่ยผม ถ้ามึงไม่รับลูกอีกนะไอสัตว์ กูงอนอะ เฮ้ย เฮ้ย ไอตัว middle blocker มันทำแต้มได้ว่ะ ผมคิดว่ามันจะตบจังหวะ2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นิดเดียวเอง โอ้โห กูจะ เอ้ย ได้แต้มว่ะไอ้เหี้ย หรือว่าตาแรกเราจะชนะเลยวันนี้ ตัวเซตไอ้สัตว์จำไว้นะ โอเคครับ อุ้ย เฮ้ย middle blocker สวยเกิน สวยเพื่อน ขอแบบ ตบกลับได้ปะไม่ได้ โอ้โห มันท่านผู้ชมฮะเริ่มแล้วฮะ ผมขาดอีก3แต้มเองจริงๆนะ เพื่อนขอร้องละ ขอชนะเถอะตาเนี้ย เอา ขอแบบสวยๆหน่อย โอเค ขอ โอเค วุบ ขอแบบเสิร์ฟสวยๆ โอเค ผมสุด นี่คือสุดความสามารถแล้วนะ เฮ้ย ขอแต้มหน่อย ได้แต้มแล้ว อีก2แต้มชนะ อีก2แต้มชนะ ขอร้องอ่ะ ขอร้องอ่ะ ขอร้องเลย โอ้โห ไอสัตว์เหนื่อยเนาะ ท่านผู้ชมฮะ ได้แต้มปะเอ้ย13 5 13 5มันนำมันเอ้ยไม่ใช่มันได้แต้มไอสัตว์ เฮ้ยอุ้ย14แล้ว เอาแล้วท่านผู้ชมฮะเอาแล้วฮะ มันไม่ธรรมดาครับผมตานี้เอ้ยเอ้ยกูผ่านตั้งแต่รอบแรกเลยโอ้โห เหนื่อยวะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับทำแต้มนำได้เพราะว่ามีตัว middle blocker one point blocker ครับผม แล้วก็มีตัว wing spiker ที่ผมอัพมาดีด้วยนะครับผม คือผมสุ่มได้ตัว A บวกไง มันก็เลย แต่มันก็ไม่เกี่ยวผมว่าตัวแม่งไม่เก่งนะผมอัพผิดแล้วครับผม ที่จริงตัวผมมันไม่ควรอัพ jump นะ แต่ผมอัพ jump ซะสุดเลย ก็อันนี้ก็คือตัวที่ มันใช่เหรอผิดตัวนี่ชื่อป้อมนี่หว่า นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมที่ใช้ทำแต้มเมื่อกี้นะครับ ก็คือผมอัพ jump กับตีมานะ ส่วนโล่เนี่ย130วิ่งผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ผมให้ตัวเซตกับ middle blocker เนี่ย วิ่งรับบอลเอาแล้วกันนะ แล้วก็ ตัว one point blocker นะครับผมก็จะอัพ jump แบบสูงเลย 175 เลยนะครับ สูงมาก แล้วก็ตีเนี่ยกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวไปเล่นทัวร์นาเมนต์ฟาร์มอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ มันก็แป๊บเดียวก็อัพเต็มแล้ว งั้นสำหรับวันนี้ก็ลา ลิ้นพันนะครับผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย.